สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดกาฟิวบิวตี้สวยหล่อสั่งได้ออกแบบทรงผมชายหญิงแต่ว่าชอบเชียร์วอลเลย์บอลทีมชาติไทย บทบาทใหม่ของเหงียน ธิ ง็อกฮัวตำนานลูกยางเวียดนาม แม้ประกาศเลิกเล่นไปแล้วกว่า 2 ปีแต่ชื่อของเหงียน ธิ ง็อกฮัวยังคงโด่งดังและกลายเป็นตำนานที่ได้รับการยกย่องในวงการวอลเลย์บอลของเวียดนามมาโดยตลอด อดีตบอลเร็ววัย 32 ปีกลายเป็นนักกีฬาที่ยิ่งใหญ่ และเก่งที่สุดคนหนึ่งของเวียดนาม รวมถึงยังสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยม และเป็นใบเบิกทางมากมายให้กับนักกีฬารุ่นน้องได้เจริญรอยตาม ปัจจุบันงอกฮัวก็เลิกเล่นไปแล้วยังคงรับหน้าที่เป็นผู้ฝึกสอนให้กับ VTV บินดินลองอันสโมสรที่ปลูกปั้นเธอมาตั้งแต่สมัยเป็นเยาวชน และถือว่างอกฮัวกำลังมีความสุขกับบทบาทใหม่ของเธอ ในการรับบทบาทเป็นผู้ฝึกสอนหนึ่งในเส้นทางอาชีพลูกยางของเธอที่เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น จุดเริ่มต้นงอกฮัวเกิดเมื่อปี 1987 ที่จังหวัดลองอัน ก่อนที่เธอจะถูกแมวมองของทีมดึงเข้ามาร่วมทัพ VTV บินดินลองอัน ยอดทีมแกร่งในบ้านเกิดตั้งแต่อายุ 12 ปี ซึ่งถือว่าเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดในทีมตอนนั้น และเธอเองก็ต้องหมั่นฝึกซ้อมอย่างหนัก เพื่อที่จะฝึกปรือฝีมือให้ทันรุ่นพี่ในทีม ซึ่งเธอก็สามารถทำได้ในไม่ช้า 4 ปีถัดมางอกฮัวที่อายุได้เพียงแค่ 16 ปี มีชื่อติดทีมชาติชุดใหญ่ ไปเข้าร่วมทำการแข่งขันวอลเลย์บอลซีเกมครั้งที่ 22 ปี 2003 ที่เวียดนามเป็นเจ้าภาพอีกด้วย และตลอดระยะเวลา 15 ปีในการลงเล่นทั้งสโมสรกับทีมชาติงอกฮัว พาลองอันคว้าแชมป์ลีกเวียดนามได้ 4 สมัย รวมถึงกับทีมชาติเวียดนามยังได้ 7 เหรียญเงินและ 1 เหรียญทองแดงในซีเกม ด้วยการที่เธอมีการเล่นบอลบล็อกที่ดีที่เฉียบขาดในการอ่านเกมสร้างความมั่นใจให้กับเพื่อนๆร่วมทีม และงอกฮัวคว้ารางวัลบอลเร็วยอดเยี่ยมในการแข่งขันซีเกม 2005 และปี 2007 ยังคว้ารางวัลผู้เล่นทำคะแนนสูงสุดให้กับทีมสปอร์ตเซ็นเตอร์ หนึ่งในวอลเลย์บอลสโมสรเอเชีย ฮัวคือผู้เล่นที่มีคุณค่าและพรสวรรค์ของเวียดนาม เธอคือผู้เล่นระดับเอเชีย เหงียนมันฮุง อดีตโค้ชทีมชาติเวียดนามได้กล่าวไว้ แม้ว่าปัจจุบันฮัวจะประกาศเลิกเล่นไปแล้วมากกว่า 1 ปี แต่ชื่อเสียงของเธอก็ยังคงเป็นที่รู้จักของแฟนๆวอลเลย์บอลเวียดนาม ความสำเร็จในต่างแดน ปี 2013 งอกฮัว คือผู้เล่นเวียดนามคนแรกที่เดินทางไปแข่งขันในลีกต่างประเทศอย่างเป็นทางการ คือในการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกกับอยุธยา ATCC ในฤดูกาล 2013-14 ผลงานในซีซั่นนั้นงอกฮัวพาทีมจบอันดับ 3 ทว่าเธอยังคว้ารางวัลบอลเร็วยอดเยี่ยมของเมืองไทย และยังสร้างประวัติศาสตร์อย่างยิ่งใหญ่ในการคว้าแชมป์ซุปเปอร์ลีก 2014 จากนั้นงอกฮัวย้ายมาร่วมบิ๊กทีมเนมแนวหน้าของเมืองไทยอย่างบางกอกกล๊าส และยังคว้าแชมป์ไทยแลนด์ลีกกับกระต่ายสาวอีก 2 สมัยในซีซั่น 2014-15 และ 15-16 ซึ่งยังเป็นนักกีฬาคนแรกของเวียดนามที่คว้าแชมป์ลีกอาชีพได้ 2 ชาติทั้งที่เวียดนามและไทย ก่อนที่ประวัติศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นอีกเมื่องอกฮัวพาทีมบางกอกกล๊าสขึ้นโพเดียมรับเหรียญทองในการแข่งขันสโมสรเอเชีย 2015 และเธอเองยังคว้ารางวัลบอลเร็วยอดเยี่ยมของการแข่งขันที่จัดขึ้นที่บ้านเกิดเวียดนามของเธออีกด้วย และนอกจากนี้ฮัวยังเป็นนักกีฬาเวียดนามคนแรกที่ได้สัมผัสการแข่งขันในเวทีระดับโลกอย่างวอลเลย์บอลสโมสรชิงแชมป์โลก 2016 กับบางกอกกล๊าส แม้ผลงานในรายการดังกล่าวบางกอกกล๊าสของงอกฮัวจะจบในอันดับที่ 7 แต่เธอยังได้รับคำชมจากผู้บรรยายในการแสดงศักยภาพที่ยอดเยี่ยมแม้จะเป็นผู้เล่นที่มาจากต่างชาติที่ไม่ค่อยคุ้นเลยในกีฬาวอลเลย์บอลก็ตาม และในปี 2018 เป็นปีที่เธอได้อำลาทีมชาติและการลงเล่นวอลเลย์บอลอย่างเป็นทางการเพื่อจะมารับงานโค้ชให้กับต้นสังกัดอย่างลองอัน โดยมีเป้าหมายของเธอคือการคว้าแชมป์ลีกในปีนี้ให้ได้ ฉันเตรียมความพร้อมทุกอย่างในการเป็นผู้ฝึกสอน ฉันตื่นเต้นอย่างมากในงานครั้งใหม่ ชีวิตทั้งหมดของฉันคือวอลเลย์บอล และฉันจะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุด งอกฮัวทิ้งท้าย และผลงานในการแข่งขันชิงแชมป์เวียดนาม 2020 ที่เพิ่งจะกลับมาทำการแข่งขันอย่างเป็นทางการ งอกฮัวพาทีมลองอันได้อันดับ 3 ในรอบแรกกลุ่ม B ก่อนที่จะได้ไปเล่นต่อในรอบที่ 2 ที่จะแข่งขันกันระหว่างวันที่ 29 พฤศจิกายนถึง 13 ธันวาคม 2563 นะครับ อันนี้ก็บทบาทใหม่ของเหงียน ธิ ง็อกฮัว ตำนานลูกยางเวียดนามกับบทบาทใหม่ที่สุดท้าทายของเธอนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ยอดด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลทีมชาติไทยที่ยอดจะอัปเดตทุกวัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ สนับสนุนช่องโดยหมอกรการันตี ดวงชีวิต ดวงปี การเงิน การงาน ความรัก โทร 0812950695 ดูดวงแบบสดๆ เชิญแอดไลน์ใต้คลิปได้เลยนะครับ